อ๋อ
W Engine มีไอ้นี่นี่มีให้แลกอยู่น่าจะถึงสิบแล้วมั้ง
อะไรนะ
มีให้แลกด้วยนี่น่าจะถึงสิบแล้วมั้ง
กดกดอะไรนะ แอล สามอะ
กดร้านค้าเออ โอ้ยถึงแล้ว
อันไหนอะ
ได้สิบกว่าอันแรกนั่นแหละ
อันนี้ปะใช่ปะ
อันแรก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 ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละ ซ้ายสุดสิเออ
อ๋อเนี่ยฮะ
กดกดแม็กเลยเออ ได้บิลลี่มาเยอะบิลลี่มันให้ทีละอัน ถ้าเราเต็มแล้ว
อันนี้แลกแลกหมดเองอะรวมแลกอีกนะ
ได้หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห มาดู
ขายคุณคุณ
Engine ของมาริโอ
นี่ได้คนเยอะ
พี่ซื้อไอ้นี่มาเล่นเว้ย พัดพัดโมโฟเบีย
เกมล่าผีอะ
เออสนใจปะสนใจเล่นด้วยกันปะ
ก็ ถ้าพี่พีเล่นไอ้ก็ไอ้ก็หาพี่พีอ่ะ
เออเจ็ดร้อยอาหารกูละสามร้อย
อืม ถามว่าอาร์ตสนไหมอาร์ตอาร์ตสนมากเลยเกมนั้น
เออ
เพราะอาร์ตดูยูทูบเบอร์เล่นอยู่ทุกวันเลย
เจ็ดร้อยลองลองคุยกับพี่พีดูถ้าเล่นคืนนี้พี่เล่นอยู่เล่นกับแบท
อืม จะออกไหมเนาะ ไม่ขอแน่เลย ไม่มา หมดเลยฮะ มันแลกได้อีกเหรอพี่อันนี้แบบเนี้ย
ลองลองกดดู ไม่ไม่รู้ว่ามันมี ได้สองทีมั้ง
เนี่ย
เอ้ยสี่ได้สี่เออ
แล้วนี่คืออะไร อ๋อ นี่แหละไม่ได้ W N G จะเห็นใจได้นะ มาไหมมาไหม เฮ้ยมา
เฮ้ยมาว่ะ
ยังไงวะยังไงวะ
หลุดไหมก่อน
เออ ยังไงก่อนยังไงก่อน แค่ถามว่า W N G จะเห็นใจไหมเนาะ อุ้ยโอ้ยตกใจใจหาย เห็น W N G แปลก
<laughs>
ๆมาไหม ไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ ใจสลาย
W Engine ไม่เห็นใจ
โอ้แล้ววะ